ตอนโยคังคล้ายคลึง
กลับแวะกินไอติมกัน
ทีนี้แล้วชิซุกะ
กำลัง
ไหมอ่ะ
น่ะชอบใครบ้างเหรอฮะ
อยากกินพอดีเลยล่ะ <laughs> ฉันเหรอฉันเหรอโอดาเรียมะ ที่เป็นดารานะจ๊ะ
อ๋อเรียวมา
โอ้ยเท่สุดๆไปเลยนะ
เป็นชายในฝันเลยล่ะ คนแบบเขาน่ะ
เอ้ย ทำไมฉันถึงไม่มีอะไรเหมือนโอดะเรียวมะบ้างอะ
โนบิตะก็คือโนบิตะที่จะไปเหมือนใครก็ได้ยังไงกันเล่า
ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เพียงแต่ถ้าเหมือนโอดะเรียวมะสักนิดชิสุกะคงหันมาสนใจฉันบ้างอะนะ นี่โดราเอมอนเอาของพิเศษที่ทำให้เป็นโอดะเรียวมะออกมาหน่อยดิ
อะไรเราเอ้ยอย่าพูดเพ้อเจ้อนะอีกอย่างนึงเปลี่ยนแค่ภายนอกมันไม่มีความหมายหรอกนะ
ทำไมจะไม่มีอ่ะ
เอ้ยคือ อ๋อ ถ้าอยากสัมผัสอารมณ์นิดหน่อยก็พอจะทำได้อยู่อะนะ
ฮะ
นี่เอาเนี่ยเอาจึ๊บ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็ไปหาโอดะเรียวบ้ากันเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ขอโทษนะครับ
มีอะไรเหรอพวกเธอจะขอลายเซ็นเหรอ
อ๋อเปล่าครับไม่ใช่หรอกครับ <laughs> คือ เรื่องทำโยคังคล้ายคลึง
เออ
นี่มันอะไรน่ะ
คืออย่างนี้ครับ รบกวนวางมือบนนี้หน่อยนะครับ
เอ๊ะ
นั่นอย่างนั้น ตอนนี้น่ะมันกำลังวิเคราะห์ DNA อยู่ครับ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
นาน ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
งงอ่ะ ฮะ
เอาละลองกินขนมโยคังคล้ายคลึงดู
อืม อ๋อ อืมอืม อืมเหมือนโยคังเกาลัดเลยอร่อยจัง
ฮะ เอาละเริ่มละเริ่มละ อ่ะดูซะดูเลย เป็นไง
เฮ้ยเหมือนโอดะเรียวมะเลยอ่ะ
แต่ว่าหนึ่งชิ้นมีผลแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
โอ้ยยอดเลย รีบไปช่วยชิสุกะเห็นก่อนดีกว่า
โอ้โหไปเลย อ่ะ
โกหกหน้าเรียวมาเหรอ ดูสิเธอนั่นเรียวมาใช่ไหม
โอดะเรียวมะจริงๆด้วยหล่อจังเลยนะเธอนะ
มองใหญ่เลย
เรียวมะ
โอดะเรียวมะเหรอ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ได้เรียวมา
มา
เรียวมา
เรียวมา
ถึงนี่เลยเหรอ
เรียวมะ
ตายแล้วเรียวมาขอจับมือหน่อยนะคะขอลายเซ็นด้วยนะโอ้ด่าเรียวมากนั่นเหรอ
เรียวมาขอจับมือหน่อยนะจ๊ะ ขอลายเซ็นด้วยนะจ๊ะ
เรียวมะ ว้าวตายแล้วเรียวมะเลย
ขอลายเซ็นค่ะ
แหม
ดีใจจัง
หน่อยนะคะ ขอลายเซ็นด้วยสิคะ
ขอฉันด้วยนะคะ
ขอลายเซ็นค่ะ
ฉันด้วย
แล้วโอดะเขียนยังไงอะ
แล้วกัน
อ้าว
ขอฉันด้วยขอฉันแบบนั้นเลยค่ะขอฉันด้วยค่ะ
ขอฉันด้วยนะคะท่านนี้ค่ะ
เหมือนดาราเลยอะ
โอ้หล่อจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ย
ขอฉันด้วย
เดี๋ยวก่อนครับไม่ใช่หรอกครับผมแค่หน้าเหมือนนะครับ
โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกับแบนเนี่ย
เป็นดารานี่ลำบากแฮะแต่แบบนี้ถ้าชิซุกะเห็นคงตกใจแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยโธ่
ชิซุกะจ๋า
จ้า
พังไงชิซุกะฉันรอขึ้นหรือเปล่า
อะไรนะพูดอะไรของเธอนะโนบิตะฮะ
ฮะ อ๋อไหนเอออ๋อไอ้จะเอ๋ยผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็เลยหมดฤทธิ์นะที
เอ้ยเหรอ งั้น ไปก่อนแล้วนะ
เออจะคือขอโทษที่มารบกวนนะ
โนบิตะเนี่ยแปลกคนจริงๆเลย
โดราเอมอนช่วยทำโยคังคล้ายคลึงอีกรอบหนึ่งสิขอด่วนเลย
เอ้ยจะเฮ้ยจะช่วยไม่ได้นะ เออเออเออ
โนบิตะเอ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ
จะเฮ้ย
ใจแอน
เฮ้ยคงวางแผนทำอะไรสนุกสนุกกันอีกแล้วสิท่าเอามาให้ฉันลองมั่งดิ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ย
ฮะ มันจะทำให้เราหน้าเหมือนคนที่วางมือลงบนนี้งั้นเหรอ
ใจแอนมีดาราที่เป็นไอดอลในดวงใจไหมล่ะ
ก็ตัวฉันนี่แหละที่จะเป็นดาราใหญ่ในอนาคตน่ะไอ้จริงด้วย วางเองเลย ฮึบ ขนมโยคังใจแอนเสร็จแล้วครับ
โยคังใจแอน
ดีใจได้เลยถ้าใครได้กินขนมนี้คนคนนั้นจะกลายเป็นซุปตาร์เหมือนฉันนะนะเอาไปตากแกกินเลยนี่
เยอะ เอ้ ย
ทำไมไม่อยากกินหรือไง
ไม่ใช่ว่าไม่อยาก
ไม่อยากก็กินดิอาป้อน
จะไอเออเอ้ยโอ้
<laughs> ชอบใช่ไหม ไง โอ้โหกำลังพองกำลังพองไงเท่จริงๆเลย โอ้นี่ดีใจถึงกับร้องไห้ออกมาเลยเหรอ
ถ้าชิซุกะไม่เห็นเราในสภาพนี้คงต้องแย่แน่ๆ
ไอ้ไปไหนอะฮะ
อ้าวโนบิตะ
เฮ้ยทำไมเราต้องหอบมาขนาดนี้เพื่อใจแอนด้วยนะเนี่ยเฮ้ยใช้งานคนอื่นเดียวกระทาสเลยเฮ้ยไม่เอาไหนเลยจริงๆนะ โอ๊ย น้อยแน่หัดเดินมองทางซะบ้างสิ อ้าวอะเดะโนบิตะเอ้ยไม่ใช่ใจแอนเหรอเอ้าแล้วนี่ใครกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวพอดีมีเรื่องนิดหน่อยนะถึงหน้าตาจะดูเหมือนใจแอนแต่ว่าเป็นโนบิตะนะ
เฮ้ ฮ่า ท่าทางจะแรงเยอะไม่เบาเลยนะเราเนี่ย
เหรอ
นี่ก็โก้เดี๋ยวเถอะ
โอ้ย
จื
ชื่อน่ากลัวเอ้ย
ยกลัว
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา
วายกลัวกลัวกลัว
เฮ้ย
เนอะ
โอ้โหย หมาตัวเบ้อเริ่มเทิ่มแย่เขี้ยวแบบนั้นยังเผ่นแนบเลย แสดงว่านายนี่แกร่งขึ้นจริงๆนั่นเนี่ย
คงงั้นนะมั้ง
โอ้หนังสือใหม่นี่ แน่คุณโนบิตะเขาบอกว่าขอยืมการ์ตูนเล่มนั้นหน่อยแด่
เอ๊ะ
จ้องหน้าเขาหน่อยสิ
อืม
อ๋ออ่ะอดีตโนบิตะ
โอ้ยกลัวถึงขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ยแบบนี้นายอาจจะแกร่งกว่าใจแอนอีกก็ได้นะ อะจริงสินี่เป็นโอกาสที่จะทำให้ใจแอนมองนายใหม่แล้วล่ะ
อ๋อ
ใจแอนอะชอบอวดเบ่งอยู่เรื่อยถ้าเป็นวันนี้แล้วก็รับรองคุณโนบิตะชนะแน่ครับ
เนอะ
ก็คือว่าเรื่องนั้นคงไม่ไหวหรอกนะ
เอาจะไม่ไหวได้ยังไงกันเล่าแขนล่ำบึกแบบนี้อกก็ล่ำขนาดนี้ดูยังไงก็เหนือกว่าใจแอนชัดๆน่ะ
เออ
อืม อืมจริงด้วยฉันอาจชนะก็ได้
อุ้ยแจ๋วไปเลยฉันน่ะเคยอยู่ข้างใจแอนก็จริงนะแต่วันนี้จะเปลี่ยนข้างมาอยู่ข้างโนบิตะแล้วล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
คือไม่คือว่ามัน
โอ้ยพูดมากอยู่ได้นะอ่ะหนูมานั่น
ใจใจด้วยจ้าฉันเกลียดหนูที่สุดเลย
เอาล่ะเราไปกันเถอะนะเพื่อน
อืม
เฮ้ยใจแอน
ช้าจังเลยนะซิเนโอะโนบิตะก็มาด้วยล่ะ
เอ๊ะโนบิตะแล้วนะ
สุดยอดเลย
ตัวหนาขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ดีเลยงั้นพวกแกสองคนมาเข้าทีมเราซะเลย
เฮ้ยฉันละเกลียดประโยคคำสั่งแบบนั้นจริงๆใจแอนนายนะชอบทำเป็นอวดเบ่งว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าวันนี้ยุคสมัยของนายอาจจะถึงจุดจบไปแล้วก็ได้นะใช่ไหมครับคุณโนบิตะ
ฮะ
<laughs>
แกว่าไงนะ
คุณโนบิตะครับช่วยทำให้ใจแอนดูหมองบางทีนะครับให้พูดไม่ออกเลย
เฮ้ยใจแอน
เอ๊ะ
อะไรอะโนบิตะถ้าอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาเลยดิเชิญเลย
จะยอมเล่นเบสบอลด้วยก็ได้แต่ pitcher ต้องเป็นของฉัน
ใช่เลยใช่เลยไม่แปลกใจไปหน่อยเหรอที่ใจแอนได้ครองตำแหน่ง pitcher อยู่คนเดียวอ่ะเธอ
ว่าไงนะ
ฮะ
เย้ย ฉันไม่ยอมยกตำแหน่ง pitcher ให้ใครทั้งนั้นนั่นแหละ ถ้าฉันพูดแบบนี้แล้วแกจะว่าไง
งั้นฉันก็จะใช้กำลังแย่งมาเอง
น่าสนุกดีนี่ มาดวลกัน
เอาละครับคุณโนบิตะจัดการเลยครับเอาเลยครับ
อ้าวอยากเข้ามาทางไหนก็เข้ามาเลย
เฮ้ยฉันจะขยี้แกให้แหลกขามือไปเลยขอดูเด้เย้ยเย้ย
อุ้ย
นี่แน่นี่ไง
ใจใจเอ๋ยเหรอเอ๋ยมาช้าเกินไป
คุณโนบิตะสู้สู้คุณโนบิตะสู้
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
สู้
โอ้ย
อ่ะ
โอ้โหแง่แก่เลยโอ้
เฮ้ย อะไรของแกเนี่ยนึก ว่าเก่งที่แท้ก็กาก
ไม่จริงนะ
แง่อยู่แล้วสิโยคังคล้ายคลึงน่ะช่วยเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาภายนอกก็จริงนะแต่ว่าภายในก็เหมือนเดิมนั่นแหละจะไปชนะใจแอนได้ยังไงกันเล่า
เหรอ
เอ้านี่นายแล้วทำไมถึงไม่บอกเรื่องนั้นฉันตั้งแต่แรกเล่า
ฉันก็พยายามบอกตั้งหลายรอบแล้วนี่นะ
เนี่ย
เอ๊ะ
เมื่อกี้นี้แกเชียร์โนบิตะให้ชนะฉันใช่หรือเปล่า
โอ้ยเปล่านะแอนไม่ได้พูดจริงๆฉันอยู่ข้างใจแอนมาตลอดเลยเสมอนะฉันจะติดตามใจแอนตลอดไปจะติดตามใจแอนตลอดไปชีวิตอ่อยอ่อยช่วยด้วย
นี่นะโกหก ชัดๆ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อืม
เฮ้ยเล่นเอาเกือบแย่ยังไงก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับใจแอนจริงๆเลยนะนั่นน่ะ
คือว่าประเด็นน่ะมันไม่ใช่เรื่องนั้น
นี่โดราเอมอนทำโยคังโอดาเรียวมาฉันอีกรอบหนึ่งเถอะนะ
อย่าไปพึ่งพาของแบบนั้นอีกเลยนะ
ถึงจะหล่อแค่ภายนอกก็ยังดีอ่ะฉันอยากให้ชิซุกะกรี๊ดฉันบ้างอ่ะขอร้องนะ
นายเนี่ยนะ
ได้โปรดเถอะครับ
เฮ้ยไม่ไหวเลยช่วยไม่ได้ให้เป็นครั้งสุดท้ายนะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย อ่ะรบกวนวางมือบนนี้หน่อยครับ
อีกแล้วเหรอ
ค่ะ <laughs> ขนมแป้งทอด
แฟนคลับให้มาเนี่ยเอาไปกินได้นะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ จะ จะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวคือว่า
คราวนี้เพื่อไม่ให้มันหมดฤทธิ์ระหว่างทางกินตรงนี้แทนแล้วกันนะ ชิซุกะจ๋า
จ้า
ร้องทำไมกันนะ
เป็นงั้นไป
อะไรกันล่ะเนี่ย
คือ ขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยว
อย่าไปดีกว่า
ดิ
ยกโทษให้ด้วยยกโทษให้ฉันด้วยนะขอโทษ โดราเอม่อนตอนเครื่องส่งของที่ลืมไว้
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดิ์จ้า
โนบิตะวันนี้มาช้าผิดปกติเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยฮะ
สงสัยวันนี้ฝนจะตกใหญ่เลย
อะไรของแก
น่าจะสิพิลึกคนนะ
วันนี้น่ะ ฉันทำการบ้านตามที่ครูสั่งมาครบเลย
โอ้โห
เฮ้ยโนบิตะ
ทำการบ้านมาครบเลยเหรอ
แบบนี้ไม่ใช่แค่ฝนตกแล้วมั้งคงหนักกว่านั้นอ่ะ
ใช่โลกต้องสล่มสลายแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะต้องตกใจกันถึงขนาดนี้เลยนี่
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดิ์ครับคุณครู
งั้นเอาการบ้านมาส่งได้เลยนะ
กำลังรออยู่เลยเพราะว่าวันนี้เราเตรียมตัวมาพร้อมอยู่แล้ว เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยตายอยู่ไหนอะ เสร็จกันดันลืมหยิบมาด้วยอะ
อืมเอาเอ๊ะ อ่ะแล้วนี่มันสมุดการบ้านนี่นะ โนบิตะลืมเอาไปโรงเรียนใช่นะเนี่ยเฮ้ย คงต้องส่งไปให้แล้วล่ะเอา นี่เอาเครื่องส่งของที่ลืมไว้ นี่แหละตรงนี้เลยเอาใส่ไป โอ้โหร้องไห้ยังไงร้องไห้ใหญ่เลยเห็นไหมนั่น
พูดมาตามตรงดีกว่าว่าลืมทำการบ้านอีกแล้วน่ะสิ
ผมทำแล้วทำหมดแล้วด้วยแต่ว่าลืมเอามานะครับ
อืม
นี่โดน
เอานะขั้นแรกก็วางสมุดลงไปตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มเคลื่อนย้าย
ผมจำได้ว่าใส่กระเป๋ามาแล้วอ่ะ อ้าว เฮ้ย
เนอะ
เจอแล้ว
เออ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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอืม
อยู่นี่ไงครับคุณครูนี่ไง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 
อืม เออ
เอ๊ะ แต่ว่ามันแปลกจังเลยแฮะ ทำไมจู่ๆสมุดถึงได้ โถ่เอ้ยที่แท้โดราเอมอนเป็นคนช่วยเองอะเหรอ
เออถ้าใช้เครื่องนี้นะเราจะส่งอะไรไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นละ
โอ้โหสะดวกดีเนอะ ฉันอยากลองทำดูบ้างจังเลย
ถ้าไม่ได้มีธุระนะห้ามเอาไปใช้ส่งเดชนะ
เชื่อ ฮะฝนตกลงมาแล้ว เฮ้ยจริงสิงั้นส่งลงไปให้พ่อดีกว่านะได้ใช่ไหมล่ะขอใช้หน่อยนะ
เออ
ขั้นแรกต้องหาพิกัดของบริษัทพ่อให้เจอก่อน จากนั้นก็แค่เอาร่มวางไว้ตรงนี้พร้อมทำการเคลื่อนย้ายไป
เออเฮ้ยไม่ทันแน่ๆเลยเออเอออืมเอออะ เอออืม เอาเออข้อมูลงานอะไรกันเนี่ยเออเฮ้ยจบกันแน่คราวนี้
เรียบร้อย
แต่ฝนตกแค่นิดเดียวเองนะตอนนี้ก็หยุดไปแล้วด้วยร่มนั่นนะคงไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
อ่ะแล้วกัน งั้นต่อไปก็ ชิสกะดีกว่า <laughs> ส่งหนังสือที่ยืมมาไปคืนเขา
ครับครับครับ
อ้าวสเนลกับใจแอนก็มาที่บ้านด้วยเหรอ มาทำอะไรกันอะ
ดูนะไม่มีเคล็ดหรือว่ากลไกอะไรทั้งนั้นอ่ะชึบชึบ one two three ให้ยะ
โอ
โอ้โห้
เป็นไง
สเนโอเล่นกลเก่งจังเลยนะ
ก็คงจะมีฉันนี่แหละที่ทำแบบนี้ได้อะนะ
โถ่เอ้ยเล่นก็ได้แค่นี้ทำมาเป็นอวด เฮ้ยจริงสิถ้ามีไอ้นี่นะต้องทำอะไรที่เจ๋งกว่านั้นได้แน่แน่
ฮะ
<laughs> ขอร้องละโดราเอมอนช่วยฉันหน่อยนะ
เอ้ย อีกแล้วไม่เอาด้วยหรอกอย่าหาเรื่องดีกว่าน่ะ
<laughs> ดีละไปทำให้พวกชิสกัดตกใจแล้วดีกว่า
โอ้ยบังคับกันทุกทีเลยเฮ้ย
ชิซุกะจ้า
อะไรเหรอจ๊ะโนบิตะ
เดี๋ยวฉันจะแสดงมายากลที่เจ๋งกว่านั้นให้ดูนะ
ฮะ
ฮะ
โนบิตะเนี่ยนะเล่นกลกับเขาเป็นด้วยเหรอ
ฉันเก่งกว่าอีกนะจะบอกให้
ว่าไงนะถ้างั้นก็รีบๆโชว์มาเลยเด้
ขั้นแรกฉันจะเสกลูกบอลออกมาจากในนี้ให้ดู ลูกบอลนะลูกบอล
นี่ไงพูดกับใครเหรอ
แล้วจะบอกทำไมตั้งหลายรอบ
อ๋อลูกบอลเหรอเออได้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 อ่ะ นี่
3 2 1 เย้
อเด
โอ้ยไม่เบาเหมือนกันนี่โนบิตะ
โอ้โนบิตะเก่งจังเลย
เอ้ยเมื่อกี้ซ่อนลูกบอลเอาไว้ตรงไหนล่ะเนี่ยไม่เห็นมีที่ซ่อน
นี่แน่จริงเสกของที่ใหญ่กว่านี้ออกมาให้ได้เด้
ของที่ใหญ่กว่านี้เหรอ งั้นเอาเป็นแจกันแล้วกัน แจกันขนาดใหญ่สีน้ำตาลเลยนะ
อืมเหรอแจกันขนาดใหญ่เหรออันนี้เหรอนี่มั้งใหญ่ได้แล้วอ่ะอึ๊บ
อ๋อ
นี่ไง
โอ้เก่ง
สุดยอดไปเลย
ว้าวสุดยอดเลย
เยี่ยม โอ้โนบิตะสุดยอดไปเลยจ้าเก่ง
เยี่ยมเยี่ยม ทำได้ไงเนี่ยโนบิตะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยงั้นไหนลองเสกดอกไม้ออกมาสิ
ดอกไม้เหรอ ก็ได้ดอกไม้สินะดอกไม้ขอดอกไม้นะ
อะไรดอกไม้เหรอปะโถเอ้ยอันนี้ไม่ได้เตรียมเอาไว้ซะหน่อยเนี่ยนะ
โอ้มะละกะกีมะละกะกีมะละกะโก
โอมอยู่นั่นแหละเร็วๆรีบเสกเข้า
ดอกไม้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 อยู่ในห้องน้ำนะเอานี่เอา
เอามะละกะกิมะละกะกีมะละกะกู ฮึบอ่ะ
เฮ้
สุดยอดเลย
ยอดยอด
ไม่มีอะไรที่ฉันเสกไม่ได้หรอก
โอ้โหร้ายกาจมากเลยโนบิตะไม่รู้มาก่อนเลยว่านายมีความสามารถทางนี้ด้วยนะเนี่ย
เจ๋ย
จริงด้วยสิโนบิตะฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องหน่อยนึง
อะไรเหรอ
คือว่าวันนี้นะในเมืองจะมีงานแสดงของพวกเด็กๆนะจ๊ะแต่โชว์ที่เตรียมไว้มันน้อยไปเขาก็เลยอยากขอแรงช่วยนะจ๊ะ
<laughs> เรื่องนั้นให้ฉันจัดการเอง
โถ่หน้าใหญ่อีกแล้วโถ่เอ้ยโนบิตะเล่นได้ใจอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยแล้วแบบนี้ใครจะไปช่วยไหว
ต่อไปก็โนบิตะแล้วล่ะจ้ะ
ตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะ
เชอะ
ถ้างั้นนะขอแนะนำเลยนะครับ ยอดนักมายากลโนบิตะคุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่มีกลไกอะไร แต่ผมจะเสกของทุกอย่างออกมาจากในนี้ให้ดู อยาก request อะไรไหมล่ะครับ ได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ฮะโอ้ย
กะหล่ำปลี
ใจ จะกะหล่ำปลี
ครับกะหล่ำปลีนะครับ 3 2 1 นี่ไงครับ
ว้าวเก่งจังเลยฮะพี่โนบิตะ
เจ๋วมากเลยโนบิตะ
เอาล่ะเชิญ request ต่อไปได้เลยนะครับ
เบาะรองนั่งฮะ
ได้ครับเบาะรองนั่งนะครับ โอ้มะละกอกุย ฮึบฮึบเอ้ยนี่อ่ะ
อ้าวเก่งมากเลยเก่งมาก
โอ้ยหาของ
อ่ะ
โอ้ย
โอ้ได้ทุกอย่าง
โนบิตะยอดไปเลยทำได้ยังไงอะ
โอ้ยชักจะเลยเถิดไปใหญ่แล้ว
เฮ้ยหน่อยแน่เจ้าโนบิตะต้องหาเรื่องแกล้งให้ขายหน้า งั้นคราวนี้ลองเสกแป้งทอดออกมาหน่อยสิ
แป้งทอดเหรอ แป้งทอดสินะ แป้งทอด แป้งทอด
เจ้ยเอ๋ยแป้งทอดเหรอแล้วจะมีไหมเนี่ยอยู่ไหนแป้งทอด
อ๋อโดราเอมอนของว่างจ้า
เจอแล้วแป้งทอดครับแล้วก็อันนี้มันแป้งทอดสูตรพิเศษของร้านโดรยะ
แม่ก็เผลอจ่ายแพงไปหน่อยนะ
จะหาย เสียดายเสียดาย ขนมแป้งทอดของมอน เสียดายอ่ะ
แป้งทอดนะ แป้งทอด แป้งทอดเร็วๆหน่อยนะ
รู้แล้วล่ะนะ
นี่ไง
ว้าว
ทำได้ด้วย
หน่อยแน่คราวนี้เอานกพิราบไม่สิเอาของที่แปลกกว่านั้นดีกว่ากิ้งก่าไม่เอาไม่เอาเอางูแล้วกันงู
เจ๋ย งูเหรอ
ได้ไอ้นี่เธอจะไปหางูมาจากไหนเล่ามาโตจะไม่ชอบเฮ้ยมันจะมีได้ยังไงเล่าที่ไหนงูแบบนี้คงจะต้อง มันจะต้อง
ตกลงงูนะงู
โอ้โห งูอ่ะ
นี่ไงงูมาแล้ว
สุดยอดเหมือนกันฮะเก่งจังเลยฮะ
โอ้ย รอดไปยังบุดหงิดเลยฮะเกือบไป
อ้าวเชิญ request ได้เลยครับเพราะว่าผมสามารถเสกออกมาได้ทุกอย่าง
งั้นขอโลก
อะไรนะขอโลกเลยเหรอ
โลกเหรออันนั้นมันคงจะ
ก็นายพูดเองไม่ใช่เหรอว่าเสกได้ทุกอย่างอ่ะ ขอโลกหน่อยขอโลกหน่อย
ขอโลกหน่อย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 
ขอโลกหน่อย ขอโลกหน่อย
ขอโลกหน่อย
ขอโลกหน่อย
โดราเอมอน
เจ๋ยโลกเหรอ เฮ้ย มันจะไปทำได้ยังไงกันแล้ว
เฮ้ย
ขอโลกหน่อยขอโลกหน่อย ขอโลกหน่อย
ฮัลโหล
ขอโลกหน่อย
โลกมาแล้วทุกคน
เอ๊ะ
ฮะโอ้ ได้มาได้มา โอ้
นี่ไงโลก
โหว้าวเยี่ยมตามเคยฮะพี่
โอ้ เฮ้ย สุดยอดเลย
ยอดไปเลย
โอ้ยโอ้ยเอาหน้าโผล่ไปแทนโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเจ็บใจดีละงั้นคราวนี้ลองเสียงสิงโตไปดิ
เจ๋ยสิงโตเหรอ
สิงโตเหรอ
โอ้ย
แม่คงไม่เป็นปัญหาหรอกเนาะ
เอายาเอาอีกเหรอว่าไง
ถ้าอย่างนั้นจะเสกสิงโตแล้วนะ
โอ้โหสิงโต อย่านี่รู้ไหมว่าคนเขาเหนื่อยแค่ไหนอย่าแต่สั่งตามใจชอบ
ฮะ
เงย
ตาฝาดหรือเปล่านั่นมันสิงโตจริงๆเหรอเนี่ย
พอแต่ที่จะได้ไหม
โอ้ย